อ่าสวัสดีครับนานาทุกคน นี้ เช้าวันที่สองพฤษภาคมเนาะนะคนเนาะ เช้าเช้าครับวันนี้อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะเช้าครับวันนี้ เราประเดิม หัว เปิดหัวได้ดีครับเปิดหัวได้ดีครับนี่ครับ ใส่เป้งๆมาแล้วใส่เป้งๆมาแล้วอ้วนตึ๊บอ้วนตึ๊บเลยครับนาคนนี่ ไหนก็ฝาก มาลุ้นมาชมกันครับฝาก ตามรับชมโอ้ ขี้ใส่ รองเท้ากันเฉยเลยเอาสุดยอดครับนะคนนี้ เปิดหัวได้สวยเปิดหัวได้สวยครับนะคนลุ้นกันครับว่าวันนี้จะหมานไหม จะมีผลงานให้นะให้ชมกันเยอะไหมวันนี้มาชมกันครับ มาไหม เอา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 เฮ้ยกระพงกระพงน้อง น้องในกระพงเฉยเลย กระพงกระพง มาแล้วนะคน กระพงมาแล้วกระพงมาแล้ว แล้วถ้ามันสวมตายไม่ได้มันแล้วเนี่ย โอ้ยตัวใหญ่มากพี่น้อง ตัวนี้ คน กระพงกระพง นี่ปลากระพง กระพงเล็กครับไม่ใช่กระพงใหญ่ นี่กระพงครับกระพง สวยๆเลยนะคนนี้ โอ้ยได้กินเลยได้กินแต่ตัวเท่านี้แล้วพี่น้องกระพง ตัวใหญ่ไม่ได้ฮะเดี๋ยวเราสั่งยอมาแล้วสั่งยอมาแล้วครับ ยอเก้าศอกเนาะเก้าศอกหกเซน สามสิบปอนด์ครับเอ็นสามสิบปอนด์เราจะมาล่ากระพงอย่างเดียวครับตอนนี้ กระพงฉีก ยอเราอย่างเดียวเลยวันนี้พานสามารถก็โดนไปสามรอบสี่รอบเนาะเมื่อเช้านี้ไม่ได้ตัวครับนี่เพิ่งได้ตัวนี้เล็กนิดเดียวถึงขีดหรือไม่รู้ไม่รู้เลยครับนาก็ กระพงเยอะครับกระพงเยอะ ไซส์ใหญ่ๆเยอะครับผมโดนไปยี่สิบกว่าตัวไม่เคยได้ตัวเลยได้แต่ตัวเล็กๆอย่างนี้ครับนะคน ได้แต่ตัวเล็กๆครับ ตัวใหญ่ไม่เคยได้เลยอ่ะสีกตะข่ายสีกยอเราอย่างเดียวเลยครับ มาอีกแล้วพี่น้องสองแต้มงามๆโอ้ยไอ้นินไอ้นินใหญ่มาก น้องน้อง ไอ้นินใหญ่มากพี่น้อง ใสโลกว่าแน่นอนตัวนี้ปลานินตัวนี้ น้อง โอ้ย น้องก็ ใส่โลกว่าแน่ มีเสียงก็สวนตาครับ น่าจะรูรูขาดครับรูขาด เป็นรูขาดที่กระพงจิตเมื่อกี้ครับนะคน ม้วน เมื่อกี้เราลืมดู ลืมดูครับรูเมื่อกี้รูไหนไม่รู้ ลืมดูเมื่อกี้รูไหนไม่รู้อ่ะที่ปลา กินเข้ามา น่าจะเป็นรูที่ ปลากระพงติดเมื่อกี้เนาะนะคนเนาะ น่าจะเป็นปลากระพงติดเมื่อกี้รูเมื่อกี้นี่รูขาดนี่ ลืมดูเมื่อกี้มันอยู่ตรงไหน โอ้โหน้อง อันนี้ใหญ่มาแล้วของใหญ่นี่ เฮ้ย น้องนี่ ใหญ่มาก โลกหัวแน่นอนตัวนี้อ้วนปึ๊กเลยน้องนี่ ใหญ่เพียงของแท้ของแท้ น้อง แก่มาแล้วพี่น้อง หวานแล้วหวานแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้อง โอ้โห มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ของแท้มาอีกแล้วพี่น้อง ของแท้มาอีกแล้ว ของแท้มาอีกแล้วพี่น้องโอ้ยหมานแล้วหมานแล้วมื้อนี้ เฮ้ยหุ่นเกล็ดสีชมพูอ้วนปึ๊บเปื่อมปึ๊บเลยพี่น้องคักขนาด เด็กเจ้าของใหญ่แล้ว เปิดหัวได้สวยครับ นี่ตอนเช้าๆหมานมากหมานมาก สุดยอดครับนะคนแก้วสวยงามมากครับ ว่างเปล่าพี่น้อง เป็นยังเป็นยัง ได้หลายตัวแล้ว ได้หลายตัวแล้วพี่น้องนะ โอ้ยของแท้อีนี่มื้อนี้ เดี๋ยวของใหญ่แต่เช้าอีพี่น้อง <laughs> ได้กระพงพร้อมกระพงนั้นตัวใหญ่เนาะ กระพงหน่อยเนาะหนาคนเนาะ กระพงน้อยกระพงน้อยโอ้ยเสียดาย ตัวใหญ่ว่าได้กินนั่นดอกพี่น้องเอ้ยนั่นปลา ปลาตองขึ้นครับปลาเริ่มมาแล้วนั่นนั่น รอเขาผันน้ำขึ้นมาอย่างเดียวครับผันน้ำขึ้นมาจะเจอเยอะกว่านี้ครับหาคน ปลาวิ่งดีมาก ยังเป็นยังเขาได้ของใหญ่มาแล้ว ได้ของใหญ่มาแล้วได้ของใหญ่มาแล้วหมานอีหลีหมานแล้วหมานแล้วพี่น้อง โอ้ยปลาเหี้ยงอ่ะค้อนสอบปลาหน่อยวะพี่น้องนั่นน่ะ คุณตลบเลยโอ้ยคักขนาดพี่น้อง เมื่อกี้ปลาคอขึ้นอยู่นี่ล่ะโตใหญ่หนึ่งนั่นสิโลกว่าเห็นหัว ของใหญ่เลยครับ ปลาเริ่มวิ่งแล้ว ปลาเริ่มล่องแล้วหมานตะเศร้าแล้วพี่น้องหมานตะเศร้าอีหลีมื้อนี้เอ้า คักขนาดเจอต้องของใหญ่ เอา เจอของใหญ่สามสี่ตัว เงียบเลยพี่น้อง เจอของใหญ่สามสี่ตัวเงียบเลยบาดนี้เอาสิมีใหญ่ๆมา ให้นานาได้ส้มเชยว่าอย่างนี้เนาะนาคนเนาะรุ่นกันต่อไปครับส้มกันต่อไป ไหนก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ในเด้อนาคนถ้าชอบคลิปนี้เอา รุ่นกันเรื่อยๆครับรุ่นกันเรื่อยๆครับ มีผลงานงามๆบ่ มีผลงานงามๆบ่ แต่มื้อนี้หมานแตะเช้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะกระพงก็ได้ ปลานิลใหญ่ก็ได้อู้ยน่าสิโลกว่าพุ่นน่ะปลานิลตัวนี้ ใหญ่คักนี่พี่น้องอ้วนพร้อมโอ้ยคักขนาด ของแท้ของแท้ขนาดเด้อพี่น้อง อ้าวขันหน่อย อย่างตัวใหญ่เขาตัวน้อยเขาพี่น้อง ก็สองนิ้วนี่ละ เดี๋ยวได้ เขาสั่งย่อมาแล้วสั่งย่อซองสะดุ้งมาแล้วพี่น้อง เก้าศอกหกเส้นเนาะ เอาเอ็นสามสิบปอนด์ได้พี่น้อง เพื่อเขาสิมา แก้แค้นกระพงใหญ่เนาะกระพงใหญ่หลายครับอยู่นี่ สีกตะ ย่อสีกตะไอ้สะดุ้งเขาอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเขาสั่งว่า แก้มือ ปลากระพงนี่หลายครับปลากระพงนี่หลายรุ่นต่อไปครับ เงียบเงียบพี่น้องเอ้ยเจอของใหญ่เข้าไปสามสี่ตัวเงียบเลย ครับเงียบครับเงียบเงียบเงียบ นี่พูดปลาเลี้ยนดีครับพี่น้องเนาะ ปลาเลี้ยนดีอยู่ครับปลาเลี้ยนดีอยู่ มีเวลาเบิดมือมื้อนี้เนาะ โอ้ เรียนจัดจุดจัดพี่น้อง เงียบอีกแล้วพี่น้องเงียบอีกแล้ว อ้าว ลุ้นกันมาชมกันครับหากินสไตล์บ้านๆครับสไตล์บ้านๆสไตล์พาดสามารถสไตล์แอ๋กะด้อกะเดี้ยเนาะพี่น้องเนาะ หากินแบบบ้านๆชอบก็กดให้กำลังใจเด้อพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นี่ปลามันแล่นหลายอยู่ครับนี่ จัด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 ลูกปลาก็หลายครับ ข้างกระช่าง ผักเกษตรน้ำผักเกษตรน้ำก็เริ่มสดใสแล้วครับเขียวแล้ว น้ำเค็มตาสีเขามาแล้วเขาเจ้าผันน้ำเขามาเนาะพี่น้องเนาะ ผันน้ำจากคลองเจ้าจากบางพี่น้อยจากบางบ่อมาเนาะนี่ ไล่น้ำเค็มออกไปน่าจะจืดแล้วล่ะพี่น้องนี่ ผักเกษตรน้ำเริ่มเขียวกระจีแล้วเริ่มขึ้นโตแล้ว ผักบุ้งผักอิหยังนี่ก็เริ่มออกยอดแล้วเปื่อยเบิดตอนนั้นพี่น้อง เริ่มออกยอดเริ่มเขียวเริ่มงามแล้วเอ้าลุ้นกันต่อไปจะเจอของใหญ่อีกว่ามื้อนี้ ใหญ่ยังหันมาอยู่เงียบอีกแล้วเงียบอีกแล้วพี่น้องเมื่อกี้ได้จองของใหญ่สามสี่ตัวเนาะ ไอ้ขาเนี่ยเสียบ ขาย่อเฮาก็แตกร้าวครับ บ่รู้มื้อนี้เฮาสิยกได้เบิดมื้อวะ จะทนขนาดไหนพี่น้องจะอยู่ได้โดนขนาดไหน ถ้ามันแตกมันหักเฮาก็ต้องเมื่อไปเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็จังว่ามาใหม่มื้อนี้ลองเบิ่งก่อนสิอยู่ได้โดนส่ำใด พี วี ซี ครับ พี วี ซี มันแตกมันร้าวเนาะ เจอของใหญ่หลายครับพี่น้อง ขาย่อสิหัก แตกหมดล่ะพี่น้อง เฮ้ยเห็นแต่ของใหญ่มือสามสองมือสามมือวันนี้พับย่ออย่างเดียวสุดยอดครับพี่น้องหมาน เงียบแล้วพี่น้อง หน้าถึงร่วงครับ ผมว่าเราผันน้ำอยู่พี่น้องมือนี่จะผันมาวู้นี่ น้ำก็เงียบเงียบนิ่งๆอยู่แล้วก็ ไหลเรื่อยๆหน่อยๆไหลค่อยๆครับบ่ได้ไหลแห้ง ก็คือเขาผันน้ำขึ้นมาเนาะถ้าเขาผันน้ำขึ้นมาแห้งๆมันก็สิปลาก็สิล่องมาดีเนาะ โอ้ยเจอแตะของใหญ่ครับสามมือสี่มือมานี่ เล่นแตะของใหญ่โอ้ยเจอแตะของใหญ่มือนี่ก็เล่นแตะเช้าเลยของใหญ่สุดยอดครับสุดยอด สมัครสไตล์แอ๋กะด้อกะเดี้ยก็ผ่านสามารถหากินแบบบ้านๆกัน กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เด้อหน้าคนรุ่นครับ ว่าเฮาสิมีผลงานเพิ่มบ่สิมีใหญ่ๆเพิ่มบ่ ผลงานใหญ่ๆเพิ่มบ่ครับเอารุ่นต่อไปครับ เฮ้ยตึกๆกับพี่น้องโอ้ ผมก็นึกว่าตัวใหญ่ตึกแม่ตึกแม่ โอ้ทอสองนิ้วนี่ติดตายกันพี่น้อง โอ้ย ปลาเลียน โอ้พี่น้อง ปลาเลียนหนีอยู่ บ่เขาย่อเขาเนาะ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเนาะ ไปใส่เสีย โอ้ปลายังพี่น้อง ดำปื้อๆไว้แล้วคุณน่ะ โอ้คุณ กดกี่ต้มขึ้นโอ้ไรกินยังอ่ะ ปลายังเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ โอ้ นี่เจ็ด คลิปนี่เงาหน้าส้มกันบ่เนาะงามๆบ่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ตอนหัวคลิปคือมีแต่ใส่งามๆใหญ่ๆแท้ขึ้นนั่นน่ะขึ้นนะบ่เขาย่อบ่เขาย่อ ขึ้นดีอยู่ แล่นดีอยู่ โอ้ย บ่เขาย่อเฉยพี่น้อง อืม ปลากระพงติดติดตัวหน่อยอีหลีพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ก็บ่ติดเนาะ ก็ได้เสียดาย โอ้ยเป็นโลเนี่ยไอ้เนาะ ขีดหรือว่าฮอดบ่ขีด ขีดหนึ่งถึงหมูนี่พี่น้องเนาะตัวน้อยขายก็ดีเอ้ารุ่นต่อครับ ไงบ่ โอ้ยบ่ใหญ่ปานใดครับ พอได้อยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งห้อยขาดมีบ่มีบ่เนาะ ยังบ่เห็นยังบ่เห็นอยู่ครับ ยังบ่เห็นห้อยขาดอยู่ โอ้ยบ่ได้ใส่งามๆกัน พอดีอยู่หรอกพี่น้อง มีตากแห้ง นี่มาเพิ่มแต้มหนึ่งครับ มาเพิ่มแต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง เอาชมกันต่อไปสิมีใหญ่ๆมาให้น่าชมกันบ่ ปลาก็ขึ้นดีนะพี่น้องเนาะ เอ้ย สองมือสามมือเมื่อกี้นี่ไงหมานคักหมานแหน่มีแต่ตัวยังงามครับเอา ต่อไปครับ โอ้ หน่อยเนาะ ปลานี่หน่อยมากปลาตัวใหญ่ก็สิมาครับ ไอ้เห็นพวกตัวน้อยมันเขาย่อแล้ว ตัวใหญ่ก็มาครับปลามันเริ่มล่องมาแล้ว แต่ช่วงปลาน้อยหายเงียบกิ๊บบ่มีเลยยกบ่ติดย่อบ่ติดอย่างนี้ ยกปลาน้อยว่าเขาย่อว่าเขายังปลาใหญ่ก็เงียบคือกันครับอ่าคนเนาะเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว รุ่นต่อไปรุ่นต่อไปนะคน ปลา เรียนญาติญาติพี่น้องโอ้ยปลา ตัวน้อยสิหลายโพดตัวน้อย โอ้ยติดท้ายงามๆเลยพี่น้อง ติดท้ายงามๆนี่เนาะ มีตัวใหญ่งามๆแม่น้ำติดท้ายบ่ถ้าว่ามีก็ ไปรุ่นต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อัปเดต วิดีโอให้ชมกันเรื่อยๆเนาะหน้าคนเนาะ เอ้ารุ่นกันอีกสักสองเจือดพี่น้อง โอ้ย ตัวน้อย ตัวท่อสองนิ้วนี่ติดตาติดตาอย่างเดียวเลยพี่น้อง ถึงจะยกนึงเนาะ เพราะเขาก็สิ อยากให้ได้ตัวใหญ่งามๆมาให้นาๆได้ชมติดท้ายเนี่ยก็บ่ได้เนาะ แต่เข้ากับหมานนั่นล่ะเฮาหมานตั้งแต่ เปิดหัวคลิปมาแล้วหมานใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้องเนาะสุดยอดสุดยอด เอาอีกยกนึงอีกยกนึงพี่น้อง จะมีผลงานงามบ่ รุ่นอีกยกนึงเนาะพี่น้องเนาะ นี่เขาเฮาก็สิได้ ถ่ายปิดคลิปเนาะ หน้าคน มาขึ้นดีอยู่ ขึ้นขึ้นเลยพี่น้อง น้ำไหลเรื่อยๆครับน้ำไหลบ่แห้ง น้ำน้ำคอยบ่พี่น้อง น้ำ เอาหน้าคน เอามีของใหญ่ให้ได้ชมเชย ได้ก็ ถ่ายคลิปก็บ่มีตัวใหญ่มาชมเชยเลยเนาะ ได้ก็หมานคือเก่าพี่น้องเนาะได้ก็ขอขอบคุณทุกแรงใจ อ่าชอบสไตล์ บ้านๆยกย่อแบบบ้านๆหากินแบบบ้านๆสไตล์ซ่านสามารถสไตล์แอ๋กะด้อกะเดี้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เด้อเจอกันคลิปหน้าครับเฮงๆรวยๆทุกคนครับบ๊ายบาย